สวัสดีครับทุกท่าน ผมดร Mana Chaiyachot วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อยกระดับการจัดทำ Best Practice ในโครงการโรงเรียนสุจริต ภายใต้หัวข้อ AI สร้างสรรค์ ยกระดับ Best Practice AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่ช่วยครูและโรงเรียนทำงานง่ายขึ้น สร้างสรรค์มากขึ้น และส่งเสริมคุณธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไปดูกันครับว่า AI ช่วยได้อย่างไรบ้าง AI คือเครื่องมือที่ช่วยคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์งานเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวของครู ทำไม AI ถึงสำคัญ หนึ่ง. ลดภาระงานช่วยวิเคราะห์ข้อมูล เช่นปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน หรือพฤติกรรมนักเรียน สอง. เพิ่มประสิทธิภาพสร้างสื่อการสอน เช่น นิทานหรืออินโฟกราฟิกได้ในไม่กี่นาที สาม. ส่งเสริมคุณธรรม ช่วยออกแบบกิจกรรมที่ปลูกฝังความซื่อสัตย์โปร่งใส เช่น โครงการโรงเรียนปลอดทุจริต ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพว่าเราต้องการหาสาเหตุที่เด็กไม่กล้าแจ้งเบาะแส เมื่อเห็นเพื่อนทำผิด AI สามารถช่วยวิเคราะห์จากหลักจิตวิทยาเด็กได้ทันที AI ช่วยสร้าง Best Practice อย่างไร AI สามารถช่วยครูใน สี่ ขั้นตอนหลักของการจัดทำ Best Practice หนึ่ง. ค้นหาและวิเคราะห์ปัญหา ตัวอย่างเช่น ใช้ AI ถามว่า จากข้อมูลรายงาน สาม ปี สรุปแนวโน้มปัญหาการบูลลี่ในโรงเรียน และเสนอประเด็นสำคัญ ห้า ข้อ AI จะสรุปให้ชัดเจน ช่วยครูระบุจุดที่ต้องแก้ไข พร้อมถามว่า วิเคราะห์สาเหตุที่เด็กป .สี่ ถึง หก ไม่รักษาคำพูด โดยอิงจิตวิทยาเด็ก สอง. ระดมสมองและสร้างสรรค์ไอเดีย ตัวอย่างเช่น ถาม AI ว่าเสนอ สิบ ไอเดียกิจกรรมส่งเสริมความซื่อสัตย์ งบน้อย นักเรียนมีส่วนร่วมสูง AI จะให้ไอเดียเช่น กิจกรรมกล่องความจริง ที่เด็กๆ แชร์เรื่องซื่อสัตย์ พร้อมถามว่า ออกแบบโครงการเด็กดีสีสุจริตสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก สาม. พัฒนาสื่อและเครื่องมือ AI สามารถแต่งนิทานสอนความรับผิดชอบ หรือออกแบบแบบสำรวจความพึงพอใจหลังค่ายเยาวชนต้านโกงได้ พร้อมถามว่า แต่งนิทานสั้นสอนผลเสียของการโกหกสำหรับเด็กอนุบาล สี่. จัดทำและนำเสนอเอกสาร AI ช่วยร่างโครงรายงาน Best Practice หรือเขียนบทคัดย่อทั้งภาษาไทยและอังกฤษ พร้อมถามว่า เขียนโครงร่างรายงาน Best Practice เรื่องจิตอาสาตามเกณฑ์สพฐ การใช้ AI ต้องระวัง หนึ่ง. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่ AI ให้ สอง. รักษาความปลอดภัยข้อมูลนักเรียน สาม. ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ AI เป็นเครื่องมือ แต่ครูคือหัวใจหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ลองเริ่มใช้เครื่องมือง่ายๆ เช่น ChatGPT Google Gemini หรือ Canva AI สร้างสื่อสอน ลองถาม AI ด้วยปัญหาที่ท่านเจอเช่น จะทำกิจกรรมอะไรดีในโรงเรียนที่มีงบประมาณจำกัด แล้วท่านจะพบว่า AI ช่วยได้มากกว่าที่คิด ผมหวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพว่า AI สามารถช่วยยกระดับ Best Practice ในโรงเรียนสุจริตได้อย่างไร ลองเริ่มทดลองใช้ A I กับงานของท่าน แล้วเราจะสร้างโรงเรียนที่เต็มไปด้วยคุณธรรมและนวัตกรรมไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ พร้อมรับคำถามสั้นๆ ถ้ามีเวลาเหลือ